สวัสดีครับพบกับสังวาลงานปั้นเนาะครับเนาะ เมื่อนี้ก็คือโป้ปูนของพญานาคด้านหางเนาะครับ ก็ใกล้ที่แล้วเนาะ ก็ติเก็บรอบสองอีกทีนึง พญานาคสามเศียรตัวที่สองนะครับเนาะ ตัวที่แรกก็คือแล้วแล้วปีกายนี่เนาะ ปีนี้มาเฮ็ดตัวที่สอง ปีกายก็ปั้นปูใหญ่องค์สามองค์แล้วก็เลยเฮ็ดพญานาคเนาะ เฮ็ดแล้วแล้วก็ได้ย้ายไปปั้นน้อยนาดูน ของเราก็ได้กลับขึ้นมาอีกทีนึงนี่แหละครับเฮ็ดตัวที่สองเนาะ พาท่านผู้ชมไปส้ม ตัวที่สองเนาะ กำลัง โป้ปูนด้านหางเนาะครับ คือแล้วนี่ก็ตีกลับไปใส่ซิดที่ทางบ้านเนาะ วันที่14มื้ออื่น สวัสดีครับ ซิกอยู่บ่ ฮะซิกอยู่บ่ ว้ายซิกไปยังอยู่นี่สำบายเลย อยากนอนก็ได้นอนเนาะอยากเข้าก็ได้สันยามเที่ยงยามเช้ายามเหมือนกันสำบายเลย
ปูแล้วลงไปใส่ซีด
ฮะ
ปูแล้วลงไปใส่ซีดบ่
ลงไปอยู่ โป้ปูนแล้วมัดปูนนี่ล่ะ มัดง่ายบ่มุฝนแหลมา
แกะงานมันแกะแกะแกะค่อยแกะไปเรื่อยบ่
โป้ปูนเต็มแล้วก็ ปั้นได้ก็ขีดเจ็ด ขีดให้มันเป็นเจ็ด ซิกออกไปแล้วสิไปเฮ็ดหยังล่ะบัดนี้ เฮ็ดงาน ฮะ
หาปลูกที่ไฟไปเนาะ
กรีดยางเป็นอยู่บ่
บ่
คือบ่หัดกรีดยางกรีดยางตัวได้เงินดี มาขายสามีด ขายสามีดแหลม ขายบ่
บ่
ว้าย ขายลงยัง เดี๋ยวจักบาทเนาะ มันขาย เดี๋ยวจักบาท
โอ้จะคุยกันอยู่หลุนอยู่
ที่ว่าที่และว่าที่สิก ไว้ ที่เมียมืออื่นที่เมียมือนี่แล้วมืออื่นก็ใส่สิทธิ์แล้วเนาะ
บ่
กลับมาที่ว่าเห็นกันนี่แล้ว
นี่มันที่เท่าไหร่วะ
วันที่13มื้อนี่วันที่14มื้ออื่นนี่
บ่
กลับมาบ่เห็นกันแล้วก็ถามที่นี่เนาะ มันขายก็ดี ขายบ่ล่ะ
บ่
ไปเทพระน้ำเพิ่นอยู่บ่ผู้กระร่น เพิ่นสิลงไปจังหน่อยไปบ่
ไปอยู่หรอกคือ
ไปอยู่เนาะ นี่ผู้อยู่วัดบ่ล่ะ
แต่ว่าหมู่อยู่
ฮะ
อยู่บ่วะ
ก็ซั่นก็ให้มอมไม่อยู่ก็ได้ตัว
ว่าไม่ก็สิบ่ไปกันบ่
เมื่อวานเพิ่นยังบ่ไปเนาะ
ไม่สิเนาะ
เพิ่นบ่ไปเมื่อวานนี่
ไปรอหลวงปู่ทวดดิไปอยู่
หลวงปู่ทวด
ถ่ายรูปไปผู้กระโดดนี่ทางไหนวะ มันมีพญานาคบ่
มีพญานาคยาวๆปีกายโอ้ว่ามันปีกายวางออกพรรษาไปปั้นไว้สององค์ปั้นพระองค์ใหญ่ๆ ใหญ่กว่าองค์นี้ ปั้นไว้นี่ใหญ่กว่าองค์นี้ ปั้นไว้ช่วงออกพรรษาแล้ว องค์ขาวแม่นองค์ขาวกับสีทองสีทองกับสีขาว แผ่นสูงๆแม่นที่มีดอกบัว เทียบไปว่า เทียบไปก็ไปเบิ่งรอดฝีมือหั่นล่ะ ปั้นไว้หั่นสององค์ ที่จริงบ่คิดพ้อเด้ว่าอั่น เพิ่นสิไปอีกมื้อนี้สมปูนตั้งว่าหลาย ไปก็สิมาบ่ นั่นดอกว่า คำ ให้มันไปก็สิ พุ่นละค่ำพุ่นละจังมา ว่าแล้วปูนนี่ก็ว่าสิอยากเมีย ย่านฝนตกแห้ง ทางแล้ว ทางไปยาก มอไซค์ ครับช่วงนี้ก็คือโป้ปูนตามหางเนาะครับเนาะ ตามหางพญานาค ก็รอบสองเนาะครับโป้ปูนสุดอีกบ่หลายครับ อีกบ่หลายก็คงสิสุดเนาะคันสุดแล้วก็ที่เอารอบสองเนาะครับ รอบสองแล้วก็ คอยแต่งด้านหัวอีกเนาะ โป้ปูนตามตัวรอบสองแล้วก็ที่เอาด้านหัว แต่งด้านหัวขึ้นให้หมดปูนแล้วก็ที่กลับบ้านใส่สิทธิ์เนาะครับเนาะ นี่ครับ ก็ที่เป็น ด้านหลังเนาะครับนี่ด้านหลัง ด้านหลัง คือเทปูนขึ้นแล้วก็ติดเทขึ้นอีกจักหน่อยเนาะครับ เทขึ้นมา ครับสามเศียรครับ หากสนใจมีผู้สนใจก็ติดต่อได้เนาะ เบอร์โทรก็ 0627269206 นะครับ เบอร์โทรถ้าหากสนใจเนาะ ปั้นได้ทุกอย่างเนาะ ปั้นปู่องค์ใหญ่ๆสามองค์นี่ก็ปั้นมาแล้วเนาะ กับพญานาคสามเศียร ก็หลายหลายอย่างอยู่เนาะครับ อยู่วัดนี่เนาะ ที่ปั้นไว้ ช่วงนี้ก็ กำลังแต่งเก็บรายละเอียดเนาะครับ เก็บรายละเอียดของด้านหาง อีกบ่โดนก็ติโป้รอบสองแล้วครับเนาะ โป้รอบสอง ครับ คืออาจารย์เพิ่นบอกเลข บอกตัวเด็ดเนาะ ตัวโชคลาภ ตัวโชคลาภเพิ่นก็ว่า อาจารย์เพิ่นได้มาแต่บ้านภูกระโล้นเนาะครับเนาะ เมื่อวานเพิ่นก็ไปเทฐานปู่ทวด มื้อนี้ก็สิไปเทองค์ปู่เนาะ มื้อนี้ เทฐานปู่ทวดเพิ่นก็ได้ 70 เนาะครับเนาะ 705 705 แอดก็เลยว่า คือติคือกัน ปีกาย 750 เนาะ อันนี้ว่า 705 หางเทียนก็กลับกันเนาะครับเนาะ ก็ลองๆเบิ่งกลับกันเอานำ 705 ปีกายเนาะ ฮอดรอบปีแล้ว ฮอดรอบ 705 อันรอบปีกายนี่ก็คือ 7050 เนาะครับ 750 แต่นี่เพิ่นว่า 705 เนาะครับเนาะ มากลับกัน ครับท่านผู้ชม ถ้าหากท่านผู้ชม สนใจก็มาลุ้นนำกันเนาะ วันที่ 16 พฤษภา อีกบ่โดนมื้อครับ โค้งสุดท้ายเนาะ คือเพิ่นไปภูกระโล้นเมื่อวานนี่ มื้อนี้เพิ่นก็สิไปอีก สันจังหัน รถเพิ่นก็เตรียมอยู่นี่เนาะ แอดก็สิโป้ปูน หมดปูนอยู่กระบะก็สิกลับคือกัน เพราะว่าย้านฝน ทางมันมื่นเนาะครับเนาะ ทางมื่นลงภูเนาะ ก็สิอยากกลับบ้านไปถ้าใช้สิทธิ์มื้ออื่นเนาะครับเนาะ วันที่ 14 มื้ออื่นก็สิไปใช้สิทธิ์ ก็สิเมือแต่มื้อนี้แหล้วเนาะครับ ก็เทียบฝนบ่แฮงเนาะ ก็ครึ้มมาครับ เป็นตาตกแฮงอยู่ แต่ก็สิฟ้าวเฮ็ดให้ปูนหมดแล้วก็สิฟ้าวเมือเนาะ โชคๆ กันหมานเด้อครับเด้อ ผู้เข้ามาชมในช่องสังวาลงานปั้นเนาะ สวัสดีครับ